อ่ะ
โต๊ด
ถ่ายแล้ว
หลอนไอ้ตอนครับ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก กัดอันตรายด้วยมึง ใครมีอะไรโอ้ยมังมุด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 
ไม่ใช่ปลาบึกคือสำราญเลยจัดมุดใต้เรือ
มังมุดมังมุด สโลว์ป่ะสโลว์นะ
จะโด
ชะโดไม่โดช่อนอ่ะ
โอ้โห
ขาวเลยเฮีย
ดอดอ
ท้องขาวเลย
โอ้โหดอแล้วเว้ยเฮ้ย ดามโลกแล้วที่เขาเล่น โอ้โหมันยิงอันตราย ยังไม่ยอมหยุด
ผิดประเภท
เอฟสิบหกกระโดด ไปแล้วมีสามอ่ะตอนนี้
ปลายาวไอ้สัตว์ชนะ
เฮ้ยยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นโอ้โหมีสามอ่ะ โอ้โห สามโอ้โหสามกว่า
หัวใหญ่เบ้อเร่อเลยสัตว์
สามกว่า
เพื่อคุยช้อนไหวปะเนี่ย
เราจะอาหารนะเป็น
เออ หู
โอ้
ใหญ่
สามโลได้
สามได้อ่ะ
หลุด
จังขายมันขายลูกปลาอยู่เห็นไหมเห็นไหม
ไม่หลุด เออเออ
อืม
เข้าเข้าแล้วเข้าแล้วไม่รู้ว่าขายเดียวอ่ะเนี่ย
มุมมามจริง
โอ้โห
ดูใหญ่ปลาไปเลย
พีหนึ่งจุดห้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
ๆยังยังไม่หมดยังไม่หมด
ยัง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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยัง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  ไปพัดไปพัดไปพัด
อ๋อขึ้นป่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ฟรีเว้ย
ใหญ่
เดี๋ยวนะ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 
ช้อนหางเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออจับไปดีจับไปดี
เฮ้ยไอ้หนอนนี่ไม่ต้องช้อนห่างก็ได้ เอ้า
รถรถโอ้โห สะบัด โอ้โห
<laughs>
โอ้ย
เอาไปอย่างน้อยก็ได้เยอะวะ
ดูชัดป่ะ ดูได้ชัดป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว